ทายชื่อนักร้องลูกทุ่งยุคเก่า
ชายเมืองสิงห์
ทำไมหัวหัวเก่งแล้วหัวเราะเลยมีความสุข
มีความสุข happy
ถูกครับ
ผ่องศรีวรนุช
เอ้าไปเจอทางเขาแล้ว
เอ
ถูกครับผม
อ แม่ผ่อง ใครวะคนนี้ ไปเอารูปตอนเขาอายุเยอะมาไหมอ่ะนี่ สายันไหม
สายันสัญญา
เออใช่ไหมไม่รู้ สอนเพชรสอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนสุภา ผิดครับ
อ่าเริ่มยากแล้วว่าใครวะ ใครอ่ะ ผ่านได้ไหมนี่ผ่านได้ไหม
ยอมได้
ยอม พรศักดิ์ส่องแสง
ผิด
พุ่มพวงใช่ไหม
โอ้ย พุ่มพวงมากิ๊กดูด้วย รายการกิ๊กดู
จริงเหรอไม่ใช่แหละพุ่มพวง แม่แม่พึ่งไปแล้ว ใครวะ จิ้งหรีดขาวก็ไม่ใช่ จำไม่รู้อ่ะ
ยอม
เออยอม เย็นจิตแม่เฮ้ย
โอ้ยไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่รู้จักจริง
สองคะแนน